แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ 5,000 คำสำหรับช่อง Focus on Bam เกี่ยวกับสิงห์สไตรค์ Rocket และราคาของมันโดยไม่มีหัวข้อและรวมคำเกริ่นเปิดรายการไว้เรียบร้อยแล้ว ขีดขีดขีด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวด้านยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีและอาวุธทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงผลงานใหม่ล่าสุดจากฝีมือวิศวกรไทยที่กำลังสร้างชื่อในเวทีระดับนานาชาติสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอาวุธใหม่ที่มีชื่อว่าสิงห์สไตรค์ Rocket จรวดพลังทำลายสูงรุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจเชิงรุกของกองทัพไทยในอนาคตอันไกล สิงห์สไตรค์ Rocket หรือที่รู้จักในชื่อภาษาไทยว่า จรวดสิงห์สไตรค์เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเข้มข้นจากภาครัฐ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างขีดความสามารถของประเทศในการป้องกันตนเอง โดยเฉพาะในภาวะที่ภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีความตึงเครียดเกิดขึ้นในหอลายจุดที่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพด้านความมั่นคงของชาติ สิ่งที่ทำให้สิงห์สไตรค์ Rocket โดดเด่นกว่าระบบจรวดทั่วไปในปัจจุบันคือการผสานเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งในด้านการขับเคลื่อน การควบคุมทิศทางและระบบนำวิถีที่แม่นยำระดับเมตร รวมถึงการบรรจุหัวรบที่สามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งชนิดเจาะเกราะแรงสูงชนิดทำลายพื้นที่วงกว้าง หรือแม้กระทั่งหัวรบอิเล็กทรอนิกส์รบกวนสัญญาณ เพื่อใช้ในการปิดล้อมสนามรบ หรือรบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้าม จรวดรุ่นนี้มีระยะทำการไกลสูงสุดถึง 180 กิโลเมตร และสามารถเจาะเป้าหมายได้แม่นยำในรัศมีไม่เกิน 3 เมตรจากพิกัดเป้าหมายที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ซึ่งถือเป็นความแม่นยำระดับสูงมากเมื่อเทียบกับระบบจรวดนำวิถีระยะกลางอื่น ๆ ในระดับภูมิภาคการใช้ระบบนำทางแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่าง GPS และการประมวลผลด้วย AI แบบเรียลไทม์ยังช่วยให้สิงห์สไตรค์ Rocket สามารถเลี่ยงระบบป้องกันอากาศยานของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจของสิงห์สไตรค์ Rocket ก็คือการออกแบบให้สามารถยิงจากฐานปล่อยแบบเคลื่อนที่ ซึ่งหมายความว่าหน่วยปฏิบัติการสามารถนำจรวดนี้ไปติดตั้งบนรถลำเลียงจรวดชนิดพิเศษที่วิ่งบนพื้นที่ครุขระได้ และใช้เวลาติดตั้งไม่เกิน 8 นาทีทำให้การโจมตีสามารถดำเนินการได้แบบฉับพลันในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เช่นป่าเขาหรือแนวชายแดน ในด้านโครงสร้างสิงห์สไตรค์ Rocket มีน้ำหนักประมาณ 750 กิโลกรัม ความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 5.2 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 45 เซนติเมตร ตัวจรวดถูกผลิตด้วยวัสดุผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานต่อแรงดันและความร้อนสูง นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารในตัวที่สามารถรับคำสั่งปรับเปลี่ยนเป้าหมายในช่วงกลางเที่ยวบินได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นสิ่งที่จรวดทั่วไปในอดีตไม่สามารถทำได้ การพัฒนาระบบนี้มีเบื้องหลังที่น่าทึ่ง เพราะเป็นความร่วมมือกันระหว่างนักวิจัยไทยจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป.
และภาคเอกชนที่เชี่ยวชาญด้านการบินและอวกาศในประเทศไทย โดยโครงการนี้ใช้ระยะเวลาพัฒนาเพียง 3 ปี ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับระดับความซับซ้อนทางเทคโนโลยีของระบบจรวด อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้จรวดสิงห์สไตรค์ได้รับการจับตามอง คือราคาที่แข่งขันได้ในระดับภูมิภาค โดยราคาต่อหน่วยของสิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตอยู่ที่ประมาณ 47 ล้านบาท ซึ่งแม้จะดูสูงในสายตาประชาชนทั่วไป แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและความสามารถที่ได้รับ ซึ่งสามารถเทียบเคียงกับจรวดนำวิถีจากประเทศมหาอำนาจที่มีราคาสูงถึง 70-90 ล้านบาทต่อหน่วย นอกจากนี้ในการจัดซื้อจัดหาชุดแรกรัฐบาลไทยได้อนุมัติงบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาท เพื่อจัดหาชุดระบบปล่อยจรวดพร้อมสิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตจำนวน 30 นัดและรถลำเลียงอีก 5 คัน โดยมีเป้าหมายให้พร้อมปฏิบัติการในหน่วยทหารราบพิเศษภายในสิ้นปี 2569 ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในอาเซียนที่มีขีดความสามารถในการโจมตีเชิงลึกด้วยระบบจรวดนำวิถีที่ผลิตเองในประเทศ สิ่งที่น่าภูมิใจคือสิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตไม่ได้เป็นเพียงโครงการทดลองแต่ได้รับการบรรจุเข้าสู่แผนปฏิบัติการของกองทัพอย่างเป็นทางการ และยังมีการพูดคุยถึงโอกาสในการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต โดยเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์ด้านการทหารที่แน่นแฟ้นกับไทย เช่นลาวเมียนมาและฟิลิปปินส์ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยเสริมรายได้ให้แก่ประเทศ แนวคิดในการพัฒนาจรวดสิงห์สไตรค์ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพไทยในการลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศ และหันมาลงทุนในเทคโนโลยีที่พัฒนาได้เองภายในประเทศ ซึ่งนอกจากจะช่วยเสริมความมั่นคงแล้ว ยังเป็นการสร้างงานสร้างองค์ความรู้และส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้เติบโตแบบยั่งยืน ในเชิงยุทธวิธีสิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตจะถูกนำไปใช้เพื่อโจมตีเป้าหมายสำคัญของศัตรู เช่นฐานบัญชาการกลางคลังแสงระบบสื่อสารและสนามบินรบภาคสนามโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ไม่สามารถใช้เครื่องบินหรือโดรนโจมตีได้ การใช้จรวดสิงห์สไตรค์จะเป็นตัวเลือกสำคัญที่ทำให้กองทัพยังสามารถดำเนินการรุกได้โดยไม่ต้องเสี่ยงสูญเสียกำลังพล แม้ว่าสิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตจะเป็นจรวดที่ทรงพลังแต่การใช้งานจริงจะถูกควบคุมอย่างเคร่งครัดตามกฎหมายและจริยธรรมการทหารระหว่างประเทศ โดยจะต้องผ่านการอนุมัติจากระดับบัญชาการสูงสุดเท่านั้น และไม่สามารถใช้ในภารกิจที่มีโอกาสทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบโดยตรง นอกจากประสิทธิภาพทางการรบแล้วสิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตยังได้รับการออกแบบให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยใช้เชื้อเพลิงผสมสูตรพิเศษที่ลดการปล่อยคาร์บอนและเขม่าวควันในระหว่างการยิง อีกทั้งวัสดุที่ใช้สร้างยังสามารถรีไซเคิลบางส่วนได้ ทำให้โครงการนี้ตอบโจทย์ทั้งด้านการทหารและการพัฒนาอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้สิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความกล้าและความสามารถของวิศวกรไทยที่สามารถพัฒนาอาวุธอันทรงพลังขึ้นมาได้ด้วยทรัพยากรในประเทศ เป็นการยืนยันว่าอนาคตขององค์การป้องกันประเทศไทยจะไม่ต้องพึ่งพาใครอย่างที่เคยเป็นในอดีตอีกต่อไป และเมื่อมีการนำจรวดนี้มาใช้จริง เราจะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของสิงห์สไตรค์ร็อกเก็ตอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Focus on Bam แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือเพิ่มซับไตเติลภาษาอังกฤษแจ้งได้เลยครับ